คือเอง คือเดินมาแล้ว
รถน้ำมันหมด
ถือไม้ทำไรเดี๋ยว
หมายิกเอง รถน้ำมันหมด นู่นจอดอยู่ตรงนู้น
โอ้ ถือไม้เลยเด้อ มารอดเลย อันถือไม้ปะนั้น
ได้ตัว
เดี๋ยวเอง พรือไม่ถือน้ำมันใช่เหรอแล้ว
ไม่ได้เองเออ
ใช่อะ
เรารีบ เรามีอะไรจะมาเล่าให้ตัวเองฟัง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
มัน
โอ้
ถ้าว่าช้าไปอะ ข้อมูลคลาดเคลื่อน จริง นี่วิ่งมาเลย นี่หมายิกมารอดทางนี่นะ
ลาบ
มาเดี๋ยวเราเล่าให้ฟัง สุดๆ เลยเรื่อง
เรื่องอะไรล่ะ
เรื่องเพื่อนเราไง
จริงเหรอ
เออ สุดๆ เลย ก็เดี๋ยวเราไปกินกาแฟที่บ้านเพื่อนใช่ไหม เออ ซึ่งก็เรานั่งกินอยู่ดีๆ เองนะ นั่งกินอยู่ดีๆ ไม่ใช่มีอะไรนี่ ซึ่งอยู่ดีๆ ลูกมันเดินมาถาม
ถามว่า
ถามพ่อมันไง เออ ถามว่าพ่อ เมื่อคืนนั้น ตอนที่มันลุกขึ้นเข้าห้องน้ำตอนดึกนั้น พ่อทำอะไรแม่ <laughs> ซึ่งมันอายเลยมา หันมาเรา ซึ่งหน้ามันเสียใช่ไหม
มันเสียเลยนะ
เออ อายเลยเอง เรานั่งอยู่กัน ซึ่งมันบอกว่า อ๋อ เมื่อคืนลูก พ่อเติมน้ำมันให้แม่ แม่น้ำมันหมด เออ <laughs> มันก็ไม่รู้จะตอบว่าพรือมา มันก็เลยตอบแบบนั้น ลูกมันก็ไม่ถามอะไรต่อนะ ลูกมันก็หายสงสัย ลูกมันก็หันหลังเดินกลับไป มันก็หันมาเราถึงยิ้มใช่ไหม เออ เพราะว่าลูกไม่สงสัยแล้วก็คือยิ้ม ไม่อายเราเกินนั่นมา เออ ซึ่งเราก็นั่งยิ้ม เราก็ไม่ว่าอะไรใช่ไหม ถึงลูกมันหันกลับมาเล่า
มันถามเรา
โอ้ ลูกมันว่า พ่อ พ่อพาแม่ไปหาหมอตะ ถึงพ่อมันถาม แล้วพาแม่ไปหาหมอทำไรอะ ถึงมันบอกว่า แม่น่าจะเครื่องหลวมแล้วแหละ เพราะว่าเมื่อวานลุงข้างบ้านก็มาเติมน้ำมันให้แม่ไปรอบหนึ่งแล้ว เพราะว่าเมื่อวานลุงข้างบ้านก็มาเติมน้ำมันให้แม่ไปรอบหนึ่งแล้ว
โอ้ บัดนี้
แม่น่าจะเครื่องหลวม เห็นเติมน้ำมันสองรอบเลย แม่น่าจะเครื่องหลวม เห็นเติมน้ำมันสองรอบเลย นี่เลย พ่อมันอายอย่างเดียวไม่เรานั่งก้มหน้า แม่เติมน้ำมันสองรอบเลยนะพ่อนะ แม่เติมน้ำมันสองรอบเลยนะพ่อนะ ไปแล้ว
มันไปแน่
ไปเติมน้ำมันเลย ชัดเจนไหม ข้อมูลไม่มีคลาดเคลื่อน
ขนาดนั้นเลยนะ
เออ ไปแล้ว เติมน้ำมันก่อน มันหมด จอดรถทิ้งไว้
ลงทุนกันนะ